ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านครับผมไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ เอาวันนี้ผมช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับจะมาพูด มาคุยกับ เอฟ ซี ในเรื่องที่ผมนะครับ ไปเป็นทหารนะครับได้เจอเหตุการณ์อะไรบ้าง แต่วันนี้ผมจะเอาตอนแรก ที่ผมจะเล่าให้ท่านฟัง ถ้าหากจะไปลัดขั้นตอนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมมาเป็นทหารได้อย่างไรเป็นเมื่อไหร่ นะ ผมก็อยากจะพูดให้ เอฟ ซี นะครับได้ ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> เมื่อวานนะครับผมก็ได้เล่าเรื่องตอนผมฝึกทหารเสร็จ แล้วก็ไปพักที่โรงแรมแล้วก็ไปเจอผี ครับนั่นคือ เรื่องราวตอนที่แล้วนะครับผม ทีนี้ในห่วงที่ผมไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย ผมอยากเล่าเรื่องให้ท่านฟังซะก่อนว่าผมไปอยู่ที่ไหนฝึกอยู่ที่ไหนนะครับ ครับผมไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อยู่ที่ค่ายสุรนารีนะครับคือโคราชนั่นเองครับ ในห่วงที่ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี นะครับ ชายไทยก็ต้องไปเป็นไปเกณฑ์ทหารนะครับหนึ่งในนั้นผม ซึ่งนะครับ ไม่ได้ถูกเกณฑ์เลยผมสมัครเข้าไปเลย เพราะอยากรับราชการเป็นทหาร ก็เขาเรียกว่า กำลังพลร้องขอ นะครับ ที่เข้าไป ไม่ไม่ต้องเกณฑ์ครับผมเข้าไปเลยนะครับตอนนั้นนี่เข้าไปดิ แม่นี่เสียใจมากเพราะว่าในห่วงนั้นนะครับ ประเทศไทยหรือว่า หมู่บ้านของเรานะครับประเทศชาติบ้านเมืองของเราตอนนั้นนี่เต็มไปด้วยคอมมิวนิสต์เลย นะครับซึ่งครอบครัวใดไปเป็นทหารนี่เขาจะรู้เลย นั่นก็คือเหมือนไปเป็นศัตรูฝ่ายตรงกันข้ามนะครับผม ก็ มัน ในความคิดของผมตอนนั้นครับไม่เป็นไรเกิดมาชาติเดียว ขอสวมเครื่องแบบหน่อย หนึ่งในนั้นก็อยากเป็นทหารเพราะว่าหมู่บ้านของผมนั้นมีทหารเข้าไปอยู่อยู่ที่บ้านนาดานเนี่ย พวกทหารเกณฑ์พวก ผู้หมู่ผู้กองนะครับก็เห็นเขาใส่ชุด แล้วก็ไปเดินตามหมู่บ้านนะครับโอ้ยมันเท่มากเลยครับเท่มากเลยก็อยากเป็น ในที่สุดผมก็ได้มาเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ผมจะขอเล่าเรื่องห่วงที่ผมเข้าไปฝึกทหารเกณฑ์ มันแตกต่างกับทหารเกณฑ์ทุกวันนี้ ซึ่งฝึกหนักมากพวกผมนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปฝึกนั่นก็คือเขารับ ไปจากจังหวัดอุดรครับแล้วก็ไปที่โคราชเอารถบัสไปรับเลยครับผม แล้วก็ไปลงที่สนามม้า ห่วงไปลงที่สนามม้าเนี่ยเพื่อนที่ไปด้วยกันนี่ถูกแยกย้ายไปเลยไม่รู้ว่าเพื่อนไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ที่ไปเป็นห้าหกคนด้วยกันเนี่ย ปรากฏว่าไม่เจอกันเลย นะ พอไปลงที่นั่นเขาก็แยกเข้าไปตามกองร้อยหน่วยฝึกต่างๆพวกผมนะครับตัวผมเองเนี่ยได้เข้าไปอยู่ คนเดียวครับที่ไปด้วยกันห้าหกคนเนี่ย ไปอยู่ที่รอ รอสามพันสอง เออกรมผสมที่อ่ายี่สิบ กรมผสมที่สามนะครับ อ่า คือกรมผสมที่สามที่อ่าอยู่ในหน่วย ค่ายสุรนารีนะครับในห่วงนั้นไปวันแรกนะครับค่อนข้างจะ โอ้มันเป็นชีวิตที่มันไม่รับอิสระเลยตั้งแต่เข้าไป เพราะว่า เราเคยอยู่บ้านตื่นสายนอนเมื่อไหร่ก็ได้ไปไหนก็ได้แต่ไปที่นั่นโอ้โห ไปปุ๊บเดี๋ยวเขาเอาลงมาเลยถูกตัดผมเกรียนหมดทุกคนเลยผมสั้นนะครับติดหนังหัวเลย โดยไม่ต้องว่าคำนึงว่ามันจะสวยไม่สวยครับคือกรรไกรเขาใส่เลยปื๊ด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  คนหนึ่งไม่เกินสองนาทีครับเสร็จ เนาะเสร็จแล้วเขาก็ให้ไปอาบน้ำอาบอะไร ทีนี้เขาก็เอามา แจกชุดครับชุดกางเกงขาสั้น นะพร้อมกับหมวกแก๊ปนะครับหมวกแก๊ป แล้วก็เสื้อแขน เพื่อเสื้อแขนสั้นนะครับเป็นเสื้อทหารแล้วก็กางเกงในทหารกางเกงในทหารที่โอ้โหใส่สามวันนี่หัวยืดหมดเลย เนาะเขาเรียกว่ากางเกงทอบอสีทหารทั้งหมดนะครับ อ่าก็แจกรองเท้าผ้าใบ เนาะแจกรองเท้าผ้าใบ อ่าโอ้รู้สึกว่า มันไม่เหมือนความคิดของตัวเองที่จะมาเป็นทหาร ตอนนั้นสับสนมากครับไม่รู้ว่าโอ้ยมาทำไมเนาะ คือไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับผม ค่ำมานะครับเขาก็มาอบรมว่าคุณต้องมาทำหน้าที่แบบนี้แบบนี้เขาก็อบรมเรื่อง ระเบียบวินัยของทหาร จะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับผม ก่อนหน้านั้นเขาก็แจกแจกมุ้งนะครับแจกมุ้งแจกผ้าห่ม นะหมอนก็รับกันไปแล้วก็ ชี้เตียงแต่ละคนเตียงนอนเนาะ นี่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 ก็ไปกางมุ้งกางที่นอนเอาไว้ที่นอนเนี่ยตึงเป๊ะนะครับผม <laughs> โยนเหรียญลงไปเด้งดึงๆเลย นะถ้าหากใครทำไม่ได้ตามที่เขาบอกเขาก็ฝึกทำไม เนาะพอนอนนะครับตื่นเช้ามา เขาพาไปวิ่งครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวแบบนั้นเลย เนาะมีแต่เที่ยวเล่นกินเหล้า เนาะยิ่งตอนจะมานี่ยิ่งกินเหล้าเลยครับว่าตัวเองเป็นทหาร เหนื่อยร่างกายนะครับผมเขาพาวิ่งประมาณ สามถึงสี่กิโลนี่แหละโอ้โห แทบตายนะครับบางคนนี่เป็นลม นะครับเขาก็รู้ว่าทหารใหม่นี่เป็นยังไงนะครับ เขาก็เก็บไปเก็บไปเก็บไปเอาใส่รถพยาบาลไป <coughs> ปฐมพยาบาลไปนะครับ กลับมาวิ่ง รุ่นของผมนี่มันอยู่ที่ร้อยกว่าคนครับกว่าจะไปถึงแล้วก็กลับได้นี่เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่ง ขึ้นรถมาเกือบหมดเลยครับเหนื่อยโอ้โหแต่ละคน เนาะอันนี้วันแรกครับ วันที่สองก็เหมือนเดิมครับตื่นเช้ามาก็ต้องวิ่งตื่นแต่เช้านะครับ เวลาตื่นนะครับตื่นแต่งตั้งแต่ตีห้านะครับ เวลานอน นะครับนอนทุ่มหนึ่ง นะครับ ทุ่มครึ่งนะครับนอนทุ่มครึ่ง เวลานอนเขาก็เป่าแต่นอนแล้วก็เป่านกหวีดนอนห่วงนอน นะครับเขาไม่ให้ลุกไปไหนเลย <laughs> นะถ้าจะปวดฉี่ปวดเยี่ยวในตอนดึกเนี่ยก็มันจะมี สิบเวรที่อยู่ที่นั่นต้องไปขออนุญาตเขานะครับแล้วประตูบันไดขึ้นนี่ ก็มีทหารเกณฑ์ซึ่งยืนเฝ้าอยู่ เขาเรียกว่าครูผู้ช่วยนะครับยืนเฝ้าอยู่จะไปไหนมาไหนตามอำเภอใจไม่ได้โอ้โหตายตายกลัวก็กลัว เนาะตื่นขึ้นมาเขาก็พาไปวิ่ง ในห่วงที่วิ่งอาทิตย์แรกนะครับรู้ไหมว่าครับเยี่ยวเป็นเลือดเลย หลายๆคนเยี่ยวเป็นเลือดเลย โอ้โหมันหนักมากหนักมากหนักมากนะครับผม ทีนี้ร่างกายเราคุ้นเคยไปเรื่อยๆครับคุ้นเคยไปเรื่อยๆมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับ เวลาที่เขาเข้าให้ห้องน้ำอาบน้ำนะครับ ตื่นขึ้นมาคุณต้องขี้ต้องเยี่ยวภายในสิบนาทีแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันวันนั้นนะครับสิบนาทีต้องทำให้เสร็จคุณต้องนั่งขี้ด้วยทั้งแปรงฟันด้วยนะครับ ทำพร้อมๆกันหลายๆอย่างนะครับ แล้วเขาก็พาไปฝึกเดินนะครับเดิน ที่แรกต้องเดินนะครับเดินให้พร้อมเท้า ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ปิดปีปิดแล้ว นะครับจากเดินคนละทิศคนละทางเอาไปเอามานะครับฝึกไปฝึกมาแล้วก็ <coughs> สามารถเดินไปพร้อมๆกันได้ นะครับอ่ะโอเคช่วงนี้ฝึกเบื้องต้นนะครับตอนต่อไปนะครับมาฝึกลงสนามหนักเลยจะเป็นอย่างไรครับผม